ผ้าเบรกเบนดิก
แล้วก็อย่าลืมมาพบกับออมแอมนะคะ ในงานบางกอก Used Car Show ครั้งที่ 12 นี้ค่ะ
ค่ะก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Trip Dive ค่ะ
ทริป ได้ค่ะ
Trip Dive สัปดาห์นี้นะคะ พี่แหม่มนะคะ ก็จะพาไปสัมภาษณ์ผู้จัดงานนะคะมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 และงาน
ค่ะ
Used Car Show ครั้งที่ 12 ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์กันนะคะว่าในปีนี้เนี่ยทั้งสองงานที่จัดขึ้นนะคะจะมีอะไรพิเศษที่น่าสนใจบ้างก็ไปติดตามชมพร้อมกันกับพี่แหม่มได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะทริปได้วันนี้นะคะพี่แหม่มจะพามาเรียกว่าต้องติดตามค่ะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วพี่แหม่มพาไปสัมผัสเขาเรียกว่าโอ้โหน้องๆสาวๆของงาน Miss Motor Show นะคะซึ่งปีนี้แหม่มบอกไว้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราจะมาเจาะลึกเข้าไปว่างานปีนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่าอะไรคะคุณผู้ชมวันนี้คุณจะนับไปได้เลยอีกแค่1สัปดาห์ก็จะเริ่มวันงานแล้วนะคะซึ่งวันนี้แหม่มได้รับเกียรติจากท่านรองประธานจัดงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 เรามาพูดคุยกับคุณจาตุรนต์โกมลมิตรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะตรงนี้ต้องบอกว่าแน่นอนแฟนๆเรื่องของรถยนต์ติดตามแน่นอนกับคำว่ามอเตอร์โชว์
ครับ ครับผม
ซึ่งปีนี้แหม่มมองว่า มอเตอร์โชว์เนี่ยผ่านวิกฤตมาเขาเรียกว่าโควิด -19 เวอร์ชัน1แล้วเข้ามาถึงเวอร์ชัน2ทุกคนต่างมองแล้วก็รอคอยว่าความพร้อมของผู้จัดงานพร้อมกับว่าคอนเซปต์ปีนี้แนวคิดเพราะว่าด้วยสิ่งแวดล้อมหรือภาวะแวดล้อมมันมีเข้ามาผู้จัดเองเตรียมความพร้อมขนาดไหนแล้วก็แนวทางการจัดคอนเซปต์ปีนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับความพร้อมของการจัดงานบางกอก International Motor Show นะครับ ผมคิดว่าเราเองเรามีประสบการณ์จากปีที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ถึงปี เพราะครั้งสุดท้ายที่เราจัดเนี่ยคือเราถูกเลื่อนจากมีนาแล้วเรามาจัดเดือนกรกฎาจากกรกฎาถึงตอนนี้ก็เพียงไม่กี่เดือนเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีก พอตอนสิ้นปีก็เกิดเรื่องการระบาดของโควิดรอบที่2นะครับ
ค่ะ
แต่ด้วยความเก่งของทางภาครัฐโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็สามารถจะ handle ได้ทั้งหมดนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับมีความมั่นใจ แล้วก็ประกอบกับในปีที่ผ่านมามาตรการการป้องกันของโควิด -19 เนี่ยเราเองเราก็ได้รับการยอมรับนะครับ จากทางกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เราเองเรายังใช้มาตรการเดิม
ค่ะ
นะครับ กับงบประมาณที่เราสูญเสียไปเนี่ยเราถือว่างบประมาณตัวนั้นเนี่ย ในการจัดงานเนี่ยมันคุ้ม 1. สำหรับผู้ที่มาร่วมงานผม 2. สำหรับผู้ที่เข้ามาออกงานนะครับแล้วก็
ค่ะ
3. สำหรับทีมงานเราเอง
ค่ะ
ดังนั้นเรายังยึดถือมาตรฐานนะครับการจัดงานเนี่ยในรูปแบบเดิมเนี่ย 100%
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมพูดได้เลยครับว่าณเวลานี้เนี่ยมาตรการผ่อนผันเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้ลด ลงมาให้เราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเพราะว่าท่านก็ให้นโยบายมาว่า
อืม
ธุรกิจในประเทศต้องเติบโต
ค่ะ
โดยเฉพาะของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่ามันเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับ ดังนั้นปีนี้พอเรามาประกาศการจัดงานในเดือน ประมาณกุมภาพันธ์
ค่ะ
ก็ได้รับการตอบรับ กับทุกบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เนี่ยก็ 28 บริษัท แล้วรถจักรยานเองก็ 7 บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับได้เข้ามาร่วมในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ของเรา
ค่ะ
พร้อมกับเรื่องของการ ที่จะพยายามที่จะ launch รถรุ่นใหม่ๆให้เกิดขึ้นในงานมอเตอร์โชว์ของเรา
อืม ค่ะ
เพราะว่าจากปีที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างที่จะซบเซาลงไปนะครับแต่ปีนี้เองเนี่ย
ใช่
เมื่อเรา มั่นใจว่าเราสามารถจะผ่านวิกฤตของโควิดไปได้ ทุกบริษัทเองก็มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเยอะมากในงานมอเตอร์โชว์ของเรานะครับผมจะไล่ตั้งแต่
ค่ะ
แบรนด์ของ เบนซ์เล่เองเนี่ยนะครับ
เอาเริ่มฟังยุโรปก่อนเลย
ก็ได้เอา ใช่ครับก็จะเอา
ค่ะ
Continental GT V8 ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ Mercedes-Benz เนี่ยได้หยุดไปในปีที่แล้ว ปีนี้ก็กลับมา
ค่ะ
พร้อมกับการนำเอา Mercedes-Benz GLE 350 DE นะครับ 4MATIC เนี่ย Exclusive เนี่ยมาเปิดตัวในบ้านเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ของ ค่าย ที่เป็นรถสปอร์ตก็คือ Panamera นะครับก็ได้เอาตัว
อือหือ
4E ซึ่งเป็น Hybrid นะครับ
ค่ะ
มาเปิดตัวในงานเหมือนกัน BMW ก็ไม่ได้น้อยหน้าก็เปิดตัว X7 xDrive นะครับ 30D เนี่ยซึ่งเป็น M Sport เนี่ยซึ่งเป็นคันแรก ที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ Subaru เองเขาก็เอาตัว Forester 2.0i
ค่ะ
S ตัว GT นะครับ มา แนะนำให้คนไทยได้รู้จัก Product ใหม่ของเขานะครับ
อืม
ส่วนค่ายมอเตอร์ไซค์เองนะครับ ก็ตัว Harley Davidson เนี่ยนะครับ ก็เอาแพลนอเมริกันมานะครับ
ค่ะ อืม
Yamaha บอกกับผมมาว่าไม่ต้องห่วงบูธปีนี้นะครับ จะเป็นสีสันใหม่ แล้วก็เป็น minor change ผม ก็เลยถามว่ามันเป็นของรุ่นไหน ทางเขาบอกว่ามาดูแล้วกัน จะเป็น minor change
นั่น ไม่ ยังอุบอีกเหรอ
ทั้งบูธครับ ที่เอ่ยมาทั้งหมดอ่ะยังไม่หมดนะครับ แต่ก็เป็นการตอบรับงาน Bangkok International Motor Show ของเราเนี่ยสำหรับปีนี้เนี่ยได้เป็นการทำให้ตลาดรถยนต์ของเราเนี่ยสามารถจะกลับมาคึกคักได้
ค่ะ
เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ โอ้แต่ที่แหม่มฟังคุณจาตุรนต์มาหมดนะ
ครับ
แหม่มรู้สึกว่าสงครามฟากยุโรปเยอะมาก ไม่รู้นะคุณผู้ชมครั้งนี้แหม่มว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ เราจะคุ้นเคยกับฟากญี่ปุ่นเยอะ
ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้เท่าที่ฟังแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนั่นคือฟากยุโรปทั้งนั้นเลยเรียกว่าคนไทยแตะซื้อง่ายขึ้นด้วย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ในส่วนของรถที่มาแล้วเนี่ยแหม่มฟังแล้วเนี่ยรถใหม่ๆน่าสนใจหมดเลยแต่ที่ได้ยินแว่วๆมามีทั้งกิจกรรมรู้สึกว่าจะมีสีสันตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมตรงนี้มีอะไรรายละเอียดบ้างคะ
ใช่ครับ ก็เป็นจะพูดกันง่ายๆว่าภาษาที่เราเข้าใจง่ายที่สุดก็คือว่า EV City
อื
นะครับ EV City ก็คือตัว
ม
Electric ที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
เราก็จะรวมเอา Product ทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยมาอยู่ในโซนนี้
โซนเดียวกันหมดเลยอ๋อ
ใช่ครับ เพื่อให้เห็นว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราเนี่ยจะต้องไปเจออะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วมันเป็นสิ่งอะไร ที่เรามีความรู้สึกว่า ไม่เกิน 3-4 ปีถึง 5 ปีเนี่ยยังไงก็ตาม
อืม
เรื่องของรถยนต์เนี่ยคงจะมาเป็น ไฟฟ้า 100% แล้วล่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็ วิธีการของการดูแลเรื่องรถไฟฟ้า หรือการดูแลเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนที่มีล้อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นมอเตอร์ไซค์จะเป็นสเก็ตบอร์ด จะเป็นอะไรยังไงก็ตามที่มีล้อแล้วสามารถจะพาตัวเราเนี่ยไปสู่อีกที่หนึ่งได้ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละที่โปรเจกต์นี้ผมได้รวบรวมทั้งหมดมานะครับแล้วเอามาไว้ใน
อืม
EV City ครับ
โหแบบว่าเด็ดนะ
รวมมาทั้งหมดแล้วก็สร้างสีสันให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีการ present ของแต่ละยี่ห้อนะครับให้เราเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะถามว่า
ยี่ห้อ ค่ะ
EV มันขับเคลื่อนได้ยังไง
ค่ะ
มอเตอร์มันจะไปหมุนรถไปหมุนเพลาได้ยังไง
ค่ะ
แล้วมันจะดีเหมือนกับเครื่องยนต์หรือเปล่า
ค่ะ
มีคำตอบอยู่ใน EV City ของเรา
คำถามที่แฟนรายการเคยถามให้กับแหม่มส่งมาเสียบปลั๊กบ้านได้ไหมจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนมอเตอร์ไหม
ครับ
คุณไปถามที่โซนนี้ได้เลย อันนี้แหม่มบอกได้เลยว่า เจ๋งจริงๆคำตอบเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ทีนี้แหม่มฟังมาทั้งหมดทั้งมวลทั้งรถใหม่ทั้งอะไรต่างๆ ทั้งเรื่องของโซนใหม่กิจกรรม แน่นอนมีสนามทดสอบอยู่แล้ว ที่คุณจะทดสอบได้ทุกยี่ห้อ
ครับ
ทั้งหมดเนี้ย ธีมหรือคอนเซปต์งาน ปีนี้ ใช้คำว่าอะไรคะ
คือจริงๆนะครับ จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อปีแล้วเนี่ยนะครับ ผู้จัดงานเองไม่ใช่คิดเฉพาะในส่วนของรถยนต์
ค่ะ
คิดถึงว่าในชีวิตของเราเนี่ยจะอยู่บน โลกใบนี้ที่เราต้องสัมผัส เดินเฉียดโควิดไปเดินเฉียดโควิดมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเครียดกับสิ่งที่เราเจอมาก
มาก
นะดังนั้นทีมงานของผมก็คือว่า วิถีชีวิตใหม่
อืม
ใจเป็นสุข
อ๋อ ชัดเจน
นะครับ
ชัดเจนค่ะ
วิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุขเมื่อเราต้องอยู่สัมผัสกับโรคร้าย
ค่ะ
นะครับณปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้ร้าย 100% เหมือนเมื่อปีที่แล้วแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบัน นี้การวิวัฒนาการของกระทรวงสาธารณสุขเองนวัตกรรมของเรื่องยารักษาโรคหรืออะไรก็ตามทำให้เรามีวัคซีนในการที่จะปกป้องแอนตี้โควิด -19 ได้แล้วเนี่ยนะครับแต่เราไม่ได้มีกันทุกคนณเวลานี้
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงระยะของงานมอเตอร์โชว์เนี่ยอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะครับ หลายๆคนคิดแล้วก็บอกกับผมว่าแล้วถ้าเขาไปเขาพาพ่อแม่ไปเนี่ย โอกาสที่พ่อแม่จะไปดูรถใหม่ให้ผม เขาจะติดโควิดไหม
<laughs>
ไม่ใช่ลูกไปดูนะเอาพ่อแม่ไปดูเพื่อพ่อแม่ได้ช่วยจ่ายให้
อันนี้จิต
นะครับ
เริ่มจิตวิตก
ถูกไหม
วิตกจิต
เขาจะติดไหม
ค่ะ
นั่นแหละครับก็คือคำว่าวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข
ค่ะ
ผมมี การป้องกันของโควิดนะครับโดยที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยยอมรับในมาตรการ
ค่ะ
ป้องกันโควิดของเรานะครับผมยังใช้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ
ผมหมดเงินไปหลายล้านนะครับเพื่อที่จะหนึ่งโปรเทคคนของผม
ค่ะ
ผู้ร่วมออกงานกับผม ผู้เข้าชมงานกับผมให้เขาไร้จากโควิดใน
เข้าชม อืม
บางกอก International Motor Show ของผม
อันเนี้ยตอกย้ำเลยทุกคนอย่ากังวลแหม่มเชื่อมือเพราะว่า เจ้าแรกมอเตอร์โชว์ที่หลังจากเวฟหนึ่งของโควิดและเป็นผู้จัดสู้ทั้งรับและสู้และผ่านได้
ครับผม
อ่ะทีนี้แหม่มขอเข้าในส่วนของ มันเหมือนกำลังใจอะ
ครับผม
ของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการผู้จัดหรือสื่อด้วยกันเอง
ครับ
มุมมองของคุณจาตุรนต์นิดนึงว่า ทิศทางอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยเนี่ย แค่ฟังเมื่อกี้เนี่ยหลายยี่ห้อเนี่ย
ครับ
แหม่มเองอะเชื่อมั่นเพราะใช้ที่เมืองไทยเนี่ยเป็นฐานทัพเยอะแยะไม่รู้กี่ยี่ห้อ แต่มุมมองในภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับไทย คิดว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยเนี่ยปีนี้จะขยับยังไง มันจะลงไหมหรือมันจะไปได้เรื่อยๆ
ผมมีความมั่นใจครับว่าอย่างไรดีกว่าปีที่แล้วแน่นอน
ค่ะ
แต่จะโตขนาดไหนนะครับเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 600,000 ถึง 700,000 คันนะครับแต่ปีนี้เนี่ยที่เราคาดการณ์กันไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
800,000 อัพไปจนถึง 900,000 กว่าคัน
ค่ะ
ผมเชื่อครับว่า คนไทยเนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการให้ความใส่ใจให้ความสนใจกับ รถยนต์เนี่ย
ค่ะ
นะครับยังมีอยู่เต็มร้อย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอารมณ์ ในการจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
จะค่อนข้างที่จะน้อยลงไปแต่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ของเราอะนะครับ จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยจุดกระแสทำให้ธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเรา
ค่ะ
ไปถึงตามเป้าที่เขาคุยกันว่า 800,000 ถึง 950,000 คัน
ค่ะ
นะครับเราเป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ทำให้เพราะตลอดระยะเวลาหลายๆคนจะพูดว่างานมอเตอร์โชว์ของเราเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศเนี่ยเติบโตขึ้น
ค่ะ
นะครับเชื่อแน่ครับว่าอาจจะโตกว่าปีที่แล้ว 7% ถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะเอาละแหม่มฟังมาทั้งหมดเลยนะคะแหม่มให้กำลังใจสู่ คุณด้วยนะคุณผู้ชม กลับมาทำชีวิตให้เหมือนเดิมนั่นคือการทำมาหากิน
ครับ
ทำการค้าขายช่วงของเวลาแบบนี้มีอีกหนึ่งงานนั่นคือ Bangkok Used Car Show ด้วยเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
ผ้าเบรกเบนดิกซ์
อย่าลืมมาเจอกับอายได้ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 นะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับช่วงเมื่อสักครู่นี้เราไปคุยในส่วนของคำว่า Motor Show 2021 หรือครั้งที่ 42 ที่จะเกิดขึ้นนะคะอย่างที่แหม่มทิ้งท้ายช่วงเมื่อสักครู่นี้ว่า ในเวลาเดียวกันผู้จัดผนึกอีกหนึ่งงานนั่นคือ Bangkok Used Car Show แล้วก็เป็นครั้งที่ 12 แล้วด้วยซึ่งต้องคุยต่อเนื่องกับคุณจาตุรนต์โกมลมิตรนะคะส่วนในงานนี้ท่านเป็นถึงท่านประธานจัดงานเลยเดี๋ยวเรามาเจาะลึกว่าสภาวะแบบนี้กับกลุ่มผู้ประกอบการรถยนต์มือสองไปถึงไหนอย่างไรกันบ้างเอาละเรามาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับช่วงงานของมอเตอร์โชว์แล้วก็บางกอกยูสคาร์ด้วย
บางกอกยูสคาร์
มีในส่วนของรถยนต์มือสองเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะคะ
ณเวลานี้นะครับหลายๆคนเนี่ยถามผมว่า ถ้าเราจัดงาน บางกอกยูสคาร์พร้อมกับมอเตอร์โชว์
ค่ะ
ลูกค้าจะไม่แย่งกันเหรอ ผมเองก็
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะคิดนะครับเราคิดมาแล้วครับคนละกลุ่มเป้าหมายกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วคนละกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ธุรกิจรถยนต์เนี่ย มาทั้งหมด28บริษัทมอเตอร์ไซค์อีก7บริษัท
ค่ะ
แต่สำหรับ Used Car Show เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย14บริษัท
อุ้ยถือว่าเยอะนะ
ใช่ครับ
ในวงการรถยนต์มือสองถือว่าเยอะเลยค่ะ
เพราะแต่ละแบรนด์ที่มาเนี่ยไม่ใช่เพิ่งจะทำมันปี2ปี
ค่ะ
เขาทำกันมาเป็น10 ปีแล้ว
อืม
นะครับดังนั้น เจ้าที่เข้ามาแล้วตอบรับนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะใช้ในส่วนของหลัง Challenger 1 กับ 2 ก็คือต้องออกจากฮอของเรานะครับในส่วนที่เราจัดอยู่
ค่ะ ค่ะ
Challenger 1 2 3 นะครับแต่นี่ผมจัดหลัง
ค่ะ
Challenger 1 กับ 2 สถานที่จัดของเราใช้อยู่ประมาณ
อืม
4,000 ถึง
ค่ะ
4,700 นะครับเมตรนะครับดังนั้นทั้งหมดเนี่ย ที่เจ้าที่มาร่วมกับผมเนี่ยกว่า 14 บริษัท แล้วก็ผมก็เชื่อแน่ครับว่าตลาดของยูสคาร์เนี่ยตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโตขึ้นกว่า 2 ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำตลาดรถยูสนะครับโตขึ้น
อืม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำหรับแน่นอนการเงินต่างๆของผู้ซื้อ พอมามันไม่ห่วงละในกลุ่มของมอเตอร์โชว์รถใหม่
ครับ
พอมารถยนต์มือสอง ไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงิน ที่มาเป็นพันธมิตรที่เข้ามาช่วยให้กับผู้ซื้ออะค่ะ
คือตลอดระยะเวลา 12 ปีนะแต่ถ้าจะนับเป็นจริงๆเนี่ย13 ปีเพราะปีที่แล้วเราไม่ได้จัดนะครับแต่ที่เราจัดมาก็คือ
ค่ะ
12 ปีเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ได้รับการ สนับสนุนที่ดีนะครับจากกรุงศรีออโต้
ค่ะ
มาโดยตลอด
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราคุยกันมาเนี่ย2เรื่องเลยนั่นคือ Motor Show ครั้งที่ 42 แล้วก็ตอนนี้ที่เราคุยกันจบไปเนี่ยคือ
ครับ บางกอกยูสคา
บางกอกยูสคาครั้งที่ 12 ขอสักนิดหนึ่งเหอะเพราะว่าผู้ชมคาดหวังแน่นอน
12 ครับ ครับผม
เหมือนคนซื้อลอตเตอรี่อะอยากถูกหวย
ครับ
<laughs> แน่นอนปีนี้ผู้จัด ต้องมีแคมเปญมีการชิงรางวัลซื้อบัตร100อยากได้บ้างอะปีนี้มีอะไรมอบให้คะ
สำหรับบัตรนะครับที่เราจะ เอาไปชิงรางวัลนะครับเมื่อท่านซื้อบัตรแล้วเนี่ยท่านสามารถ จะสแกนข้างหลังบัตร QR code นะครับแล้วท่านก็กรอก ข้อมูลตามที่ผู้จัดได้ระบุไว้ หลังจากนั้นนะครับท่านก็เซ็นมาทุกอย่างก็จบครับ มูลค่าโดยรวมของเราทั้งหมดเนี่ยในการแจกครั้งนี้เนี่ย 2.7 ล้านบาท
อุ้ยสูงมาก
แบ่งออกเป็นรางวัลที่1นะครับ Ford Everest
อืม
รางวัลที่2 Ford Ranger
นั่นเอาเข้าไป
นะครับ แล้วอีก4รางวัลคือมอไซค์ นะครับที่เราให้แล้วมอไซค์ก็ 50,000 ถึง 70,000 ทุกคัน
ค่ะเอาล่ะนั่นคือรางวัลที่ผู้ชมจะได้รับนะคะปกติเนี่ยเราเข้าไปชมงาน
ครับ
เราอยากทดลองขับ
ครับผม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทดลองขับกับรถยนต์นั่นคือ4ล้อแต่ปีนี้รู้สึกว่าผู้จัดเตรียมสนามทดสอบให้กับ
ครับ
กลุ่ม2ล้อด้วยนั่นคือตรงไหนยังไงบ้างคะ
สำหรับคนที่อยากจะ ไปทดลอง หรือว่าไปลองมอเตอร์ไซค์ที่ท่านจะซื้อเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นปีแรกนะที่เราจัดทำเป็นลาน
อืม
ให้ท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสรถมอเตอร์ไซค์ที่ท่านจะซื้อเพราะหลายๆปีก็มีแต่คนบ่นว่ามีทำให้แต่รถยนต์แล้วทำไมมอเตอร์ไซค์ไม่มีแต่ปีนี้
ค่ะ
เลยสนามทดสอบไปของรถยนต์นะครับ
ค่ะ
ท่านก็จะมองเห็นสนามทดสอบของมอเตอร์ไซค์
โอ้โหเรียกว่าครบครันเลยนะคะในการทดสอบรถไม่ว่าจะเป็น4ล้อหรือ2ล้อนะคะ เอาง่ายๆเลยผู้จัดเขาเอาใจทั้ง2กลุ่มแล้ว ทีเนี้ยไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรเลยนะมีให้แล้ว แต่ตรงนี้นะคะที่แน่นอนมันต้องบอกว่าทุกอย่างครบครันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน Motor Show ครั้งที่ 42 หรือบางกอกยูสคาครั้งที่ 12 ที่คุณจาตุรนต์ให้ข้อมูลเรียกว่าเต็มอิ่มมากๆวันนี้แบบต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเลย
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
นะคะแล้วก็สำคัญนะคะแหม่มตอกย้ำเลยใครที่สนใจทั้งรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์นะคะวันที่ 24 มีนาคมไปจบนู่นเลยค่ะ 4 เมษายนอาทิตย์หน้านี้แล้วที่พูดเนี่ยไม่ได้ไกลเลย ไปร่วมกันนะคะเรียกว่า เราทั้งสองฝ่ายผู้จัดและก็คุณผู้ชมนะคะ จับมือร่วมกันค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจไทย เพราะผู้จัดเริ่มแล้วอยู่ที่พวกเราช่วยกัน นี่คือเสน่ห์ของคนไทยนะ ไม่ว่าเกิดภาวะอะไรเราต้องจับมือร่วมกันไปให้ตลอดรอดฝั่ง และเราเองนะคะ อุตสาหกรรมยานยนต์ไทย จะเป็นแม่แบบให้กับประเทศอื่น ๆ ที่ยังไม่ได้จัดงานแบบนี้เลย หลังจากที่เกิดภาวะโควิด -19 เอาละคุณผู้ชมคะติดตามกับแหม่มทิปได้นะคะว่าพฤหัสหน้าจะติดตามอะไร แต่แหม่มบอกได้เลยว่าไม่ไกลหรอกค่ะ เพราะว่าต้องไปอยู่ในงานมอเตอร์โชว์กันแล้ว ติดตามกันนะจ๊ะ
ค่ะก็อัปเดตข่าวสารจบไปแล้วนะคะในรอบสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะแต่ว่าเช่นเคยเลยสามารถติดตามรายการของเรา2คนได้ทาง
ค่ะ 3 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel รายละเอียดก็จะเป็นตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ
ค่ะหรือว่าจะดูผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ก็ได้นะคะทุกวันพฤหัสบดีค่ะเวลา5ทุ่มเป็นต้นไปนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ทางททบ 5 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้เรา2คนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกับเรา2คนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X ผ้าเบรกเบนดิกซ์
มาพบกับแพมได้ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 และงานบางกอก Used Car Show ครั้งที่ 12 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 เมษายน แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนค่ะคุณผู้ชมเช่นเคยเลยนะคะในรายการ
สวัสดีค่ะ Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ช่วงแรกกันเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือช่วง
ค่ะ
Text Time นั่นเอง ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Tech Time ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฮโดรเจนนั่นเองค่ะ แม้ว่ารถไฮโดรเจน fuel cell นะคะจะยังมีตัวเลือกไม่มากนักในปัจจุบันค่ะ แต่ว่าโอเปียมค่ะ บริษัทผู้ผลิตรถยนต์น้องใหม่สัญชาติฝรั่งเศส บริษัทย่อยของ HMC Group ก็ยังเชื่อมั่นในอนาคตของพลังงานไฮโดรเจน และก็ได้เตรียมเปิดตัวรถต้นแบบรุ่นแรกนะคะ Opium Machina Concept ในเดือนมิถุนายน 2021 นี้ค่ะ กรอบเวลาการผลิตคันจริงก็จะอยู่ในช่วงปี 2025 โอเปียมค่ะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ก่อตั้งโดยโอลิเวีย ลมบอร์ดค่ะ นักแข่งสัญชาติฝรั่งเศสวัย 30 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมนักขับของ Grill Motorsport ชุดแชมป์ 24 Hours of Le Mans นั่นเอง คลาส LMP2 ฤดูกาล 2011 ค่ะ โดยในขณะนั้นนะคะ ลอมบอร์ดก็มีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น นับเป็นนักขับที่อายุน้อยที่สุดที่เคยคว้าแชมป์เลอมัง 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
มาชิน่านะคะเป็นรถซีดานหรูแบบคูเป้ไรค่ะ ตำแหน่งทางการตลาดนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มรถ luxury ค่ะ งานออกแบบนะคะเป็นผลงานของฟีริกโกยา อดีตนักออกแบบของ Porsche Tesla และ Lucid Motor ค่ะ ซึ่งเพิ่งจะประกาศราคาจำหน่ายรถไฟฟ้าสุดหรู Lucis Air ไปเมื่อปลายปี 2020 ที่ผ่านมา ส่วนงานวิศวกรรมนั้นนะคะก็จะเป็นผลงานของรุยบูโรค่ะ อดีตวิศวกรจาก PSA และบริษัทอากาศยานซาฟราน SA ในเบื้องต้นมาชิน่านะคะจะใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนแบบไฮโดรเจน fuel cell กำลังสูงสุดมีให้ใช้งานมากกว่า 500 แรงม้า เติมไฮโดรเจน 1 ครั้งวิ่งทำระยะทางได้มากกว่า 1,000 กิโลเมตร ระยะเวลาในการเติมไฮโดรเจนต่อครั้งนะคะภายใน 3 นาทีเท่านั้นค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะ รถในกลุ่ม FCEV ค่ะ ที่ผลิตโดยบริษัทยานยนต์ในกลุ่มของ Mainstream มีเพียง 3 รุ่นเท่านั้นค่ะ ก็คือ Honda Clarity Fuel Cell ของ Honda Hyundai Nexo ของ Hyundai และก็ Toyota Mirai ของ Toyota นั่นเองค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าอันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของรถพลังงานไฮโดรเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรามาฝากคุณผู้ชมกันในช่วง Tech Time ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับเรากันต่อช่วงหน้าค่ะ